สบายดีทุกคนนี่สิมาเก็บผักพี่น้อง นี่ ผักเฮา เก็บผักกินกับก้อยพี่น้อง นี่ยอดบอระเพ็ด นี่ต้นมันน่ะ ยอดอ่อนบอระเพ็ดพี่น้องเอ้ย เก็บกินกับก้อยก้อยขมกินกับยอดบอระเพ็ดพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย นี่ มีก็สามสี่ยอดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ยอดบอระเพ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ต้นมันน่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนทุกมุมทุกบอนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มามากับมีเมนูแซ่บๆอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก้อยขมมื้อนี้ก้อยขมคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ผักกับก็สิมีนี่ อ่าผักแพรว อันนี้คือ ผักกันจองพี่น้องนี่ที่เด็ดพี่น้องเอ้ย บอระเพ็ด เออบอระเพ็ดนี่ เครือกอฮอพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องเอ้ยก่อนจะลงมือก็อย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจกดสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆนำกัน บ่ไรห่างนี่เข้ากับซองฮอพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาเข้ามามื้อนี้ มามา โอ้ยได้ของแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายบ่มีน้ำแก้ข้าว มีตับมีหยังนำเด้พี่น้อง ซื้อมานี่คำแดงแห้งมานเนี่ย โอ้ อืม ประกับอย่างละหน่อย หลายอย่างอยู่ อืม อากาศก็ร้อนๆพี่น้อง บอระเพ็ด ยอดคือก็ฮออ่อนพี่น้อง กินกับลาบกับก้อย เข้ากันคัก คำใหญ่ๆเลย มีตับนำพี่น้อง ลองเบิ่งกันนะ ยอดอ่อนบัวระเพ็ด กินกับก้อย อืม ขอท่าขอท่าพี่น้อง แซ่บ เข้ากันเข้ากันกับก้อยก้อยขม ใส่กับไอ้ ยอดบอระเพ็ดแห้งเข้ากันคักพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลย อืม มาแล้วมาแล้วกินกันพี่น้อง บักหวาน ผักกันจอง อืม ตับ ขอโทษขออภัยคนบอกกินดิบกินแดงนะพี่น้อง ตัวคนมัก คนมากินดิบกินแดงก็ว่าแซ่บพี่น้อง อืม มันมีบัวหลายพี่น้อง ยอดอ่อนบอระเพ็ด มันมีบัวหลาย สามสี่ยอด เห็นมันงามก็เลย ดอกมากินก่อนนะ มีแซ่บซ้ำใดเอาสันเดียว อืม สุดยอด แซ่บ อืมอันนี้ตับ คำใหญ่ๆลูก อืม ด้วยหน่อยนึงพี่น้อง โอ้แซ่บ เสียดายมันมีหน่อย อืม อืมมีตับนำ อืม โอ้แซ่บหน่อย อากาศก็ร้อนร้อนเหือแต่เหือแตนพี่น้องเอ้ย อืม ด้วยหยอดนึง อืม ของแซ่บมันมักสิหายากเลยพี่น้อง เอ้ย คำใหญ่ๆ อืม ยอดอ่อนบอระเพ็ด อืม หวานเจี๊ยบ สุดยอด คำสุดท้ายพี่น้อง เบิด มันจะได้ต้นหอมไปหน่อย ผักเลือดหน่อย เขาก็เลือดหน่อย อิ่มไปหน่อยสุดยอด แซ่บคือเก่า ความแซ่บอยู่ที่ผู้มักเนาะพี่น้อง <coughs> กินยำได้ก็บ่เบื่อบ่เรื่องเนี่ย อ๋อพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามาก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์กดติดตามเด้อ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี